สวัสดีครับผม Art Imagine นะครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้จะ มาสาธิตวิธีประกอบกล่อง Shoppee Food กล่อง Shoppee Food อุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะ คือตอนเขาใส่กล่องมาเขาจะพับเป็นแบนแบบนี้ แล้วก็ใส่มาในกล่อง กระดาษแบบนี้ เราต้องแกะออกมาก่อน แล้วก็จะเจอไอ้แผ่นฟอยล์กั้นช่อง ภายในกล่องนะครับ อันนี้แยกไว้ก่อน แล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียก แผ่น เหมือนจะเป็นโฟมนิ่มๆนะครับ แล้วก็จะมี แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด4แผ่นนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดนี้จะไม่เท่ากันนะครับ จะสูงไม่เท่ากัน นะครับ ด้านที่สูงกว่า จะไว้ ในแนวนี้ ไว้อย่างนี้นะครับ แต่ เราจะมาไว้ข้างนอกแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องจะ แกะตีนตุ๊กแกออกก็จะมีช่อง ซ่อนไว้อยู่ นี่เขาจะมีช่องนี้นะครับ เราก็ต้องเอาแผ่นนั้นอะ ใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็ตามด้วย แผ่นโฟม กันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับ เสียบไปแบบนี้ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แผ่นโฟมกันกระแทกอันนี้ แต่ว่าผมคิดว่าใส่น่าจะดีกว่า พอสนิทแล้วเราก็ เนี่ย แล้วก็ พับด้านไอ้ตีนตุ๊กแกนี่ขึ้นนะครับ ตีนตุ๊กแกมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ เอาทับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดไว้นะครับ นี่ติดแล้วมันก็จะได้แบบนี้ สัมผัสไปมันก็จะนิ่มๆนะครับการกระแทกกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เราก็ทำอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน สี่ข้างเลยเขาจะมี ช่องสำหรับใส่อยู่ เนี่ยแล้วก็ดึงตีนตุ๊กแกออกมาใช่ปะแล้วก็เสียบใส่เหมือน อันแรกนะครับไปทำกันเลย อันนี้เป็นวิธีการทำประกอบที่ถูกวิธีที่สุดนะครับบางท่าน เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ ประกบไว้ด้านนอกเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เจาะรูตรงนี้แล้วก็ ร้อยแถบตรงนี้แถบตีนตุ๊กแก ร้อยรัด ปิดไว้อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ถูกวิธีนะครับ มันจะทำให้กล่องเราไม่แข็งแรง เนี่ยเขาทำช่องมาให้นะครับ แผ่นอันนี้บางคนก็ไม่ใส่ก็ทิ้งไปนะครับ นึกว่าเขาใส่กันกระแทก กันกระแทกแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดไม่ให้มันหักงอ ที่ระหว่างขนส่งมานะครับ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างมันมี ไอ จุดประสงค์ของมันนะครับ มีจุดประสงค์ของมัน อันนี้คือภายใน มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีช่องตีนตุ๊กแกให้เราดึงออกอยู่เนี่ย ซึ่งตอนมาถ้าใครไม่สังเกต เราก็จะไม่รู้นะครับว่ามันมีช่องอันนี้อยู่นะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้ไม่มีที่รองอะไรนะครับ ก็ไปหา ใส่กันเอาเองนะ เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ ส่วนใครชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ